สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ พากันมาที่คาเฟ่นะคะ คือเราเนี่ยขับรถผ่านกันมาหลายรอบแล้วเห็นฟักทองเนี่ยข้างหลังเนี่ยกองกันเยอะมาก เขาเปิดเป็นคาเฟ่นะคะ มีอาหารมีขนม แล้วก็สามารถซื้อฟักทองกลับบ้านได้ อยู่ติดถนนเลยร้านนี้ ก็ร้านนี้เปิดตั้งแต่วันพุธ ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลย มีเค้ก มีอาหารเที่ยง มีอะไรหมด นี่ มีข้าวโพดด้วย มี ฟักทองเยอะมาก ร้านคาเฟ่อยู่ติดถนนเลยค่ะ และคือวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนเยอะมาก เกือบหาที่จอดรถไม่เจอ นี่ ฟักทอง อุ๊ย ฟักทองแปลกๆเยอะมาก อันนี้ก็ไม่เคยเห็น โอ๊ย Kann man essen?
Glaub schon, dass man alle Kürbisse hier essen kann.
<laughs> Du. Nee, oder? โอ
Nur weil er nicht so gut aussieht.
้ กองเยอะมาก
Hab da keine Ahnung.
ดู
Gibt doch auch niedliche kleine Kürbisse.
อุ๊ย อันนี้ มินิเล็กมากเลย โอ้โห โอ้ น่าจะเป็น 10 ชนิดได้ ที่นี่ โอ้ Schwer, oder? โอ้ อันนี้ก็ฟักทอง ฟักทองหมดเลย ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในร้านนะคะ อันนี้พวกลูกเล็กๆนี่กินไม่ได้นะคะ เอาไปไว้ตกแต่งบ้าน เรามาดูกันนะคะว่ามีแบบไหนกันบ้าง Und wie heißt diese Sorte?
Rainbow.
Rainbow.
Ein bisschen Rainbow, ne?
Schön.
Ja, der sieht ganz schön aus.
สวยนะคะ มันฝรั่งก็มีให้ซื้อนะคะที่นี่ มีราคาติดไว้พร้อม ถุงละกี่กิโล ราคาเท่าไหร่ ชื่อพันธุ์เขียนติดไว้บอกหมด พร้อมราคา Ja, da.
2,16.
Gehen wir da? Guck mal hier. Kannst du hoch? อันนี้ลูกอะไร คูคูมิส เอาไว้ตกแต่งบ้านนะคะ
Gummis.
ลูกละ1 ยูโร ลูกอะไรก็ไม่รู้ ฟักทอง
Hokkaido, Green.
อ๋อพันธุ์ฮอกไกโดค่ะ
Hokkaido.
อันนี้นะคะ พันธุ์ฮอกไกโด Hier ist auch Kürbis. อันนี้ก็ฟักทองเหรอคะ
Und hier.
อุ้ย อันนี้
Mhm.
Ist das der Preis?
<laughs> Okay.
อันนี้นะคะ ราคาติดอยู่ อุ้ยแพงอยู่นะคะ 14 ยูโร ฟักทอง ลูกแปลกๆ เหมือน Wie was? Enterkopf?
Ein bisschen.
เหมือนหัวเป็ดเลยลูกนี้ Hier. Was UFO?
Das Junge.
ก็มีเขียนอธิบายไว้หมดนะคะ พันธุ์อะไร อันนี้พันธุ์สปาเกตตี้นะคะ มีชื่อติดไว้อยู่ 8 ยูโรเลยลูกนี้ โอ้ อันนี้พันธุ์ใหญ่มาก Kannst du dein Gesicht da? นี่ เทียบหน้ากับคุณสามีหน่อย โอ้ ลูกใหญ่มากพันธุ์โอทิเลีย ฮะ ปลาเทียบกับมือนะคะ ใหญ่มาก
Die kannst du alle essen.
เยอะมากเลย อันนี้กินได้หมดนะคะ เขียนบอกไว้สามารถทำซุปทำแยมได้ โอ้ ชื่อพันธุ์ติดไว้ Und wie heißt diese Sorte? อันนี้พันธุ์บิชอฟมุส Kann man nicht essen เนี่ย
Das ist Deko.
ไอ้ลูกแบบนี้กินไม่ได้นะคะ สำหรับตกแต่งอย่างเดียว
Mardi Gras.
นี่ชื่อพันธุ์นะคะ มาดิกลาส ลูกละ3 ยูโร ลูกแค่นี้3 ยูโร โอ้ Guck mal hier อุ๊ย อันนี้นะคะ ชื่อพันธุ์ ลูกเล็กๆ โอ้
Das muss ich auch gucken.
อันนี้ชื่อพันธุ์นะคะ นี่นะคะ คือร้านเนี้ยจะเปิดแค่ช่วงกันยาตุลานะคะ ช่วงหน้าของฟักทอง นี่ก็มีตกแต่งฮาโลวีนกันด้วยนะคะที่นี่ นี่ฟักทองไว้สำหรับฮาโลวีนนะคะ
Schmeckt aber nicht gut.
เขียนบอกไว้ว่าไม่อร่อยนะคะ พันธุ์นี้ นี่ พันธุ์โอลีฟนะคะ ลูกนี้เขียนไว้ว่าอร่อยมาก อันนี้พันธุ์ลาโคต้า โอ้ อันนี้ไม่เคยเห็น Wie liest man? Kannst du mal lesen?
Gailleux Dessin?
อันนี้นะคะ ให้แฟนออกเสียง อ่านไม่ออก <laughs> ก็ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ที่คาเฟ่นะคะ นี่ชื่อร้านค่ะ Hofladen und Café zum Bullenstall ก็ตอนนี้คุณสามีกำลังกรอกข้อมูลนะคะ ก็ภายในร้านนะคะ ตรงนี้มีของขายด้วย นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้าน มีเค้ก มีอะไรหมด เดี๋ยวขอตัวดูเมนูก่อนค่ะ ว่าจะสั่งอะไรกันดี ก็นี่นะคะเมนูมีฟักทองเต็มเลย เคอร์บิส ซุปฟักทอง นี่นะคะที่เราจะสั่งริซอตโต้ฟักทอง แล้วก็อันนี้ค่ะ พาสต้า ซอสฟักทองที่เราจะลองกัน แล้วก็ของหวาน พวกเรากะว่าจะสั่งทีรามิสุฟักทอง นี่เมนูเยอะมาก แล้วมาดูหน้าตาอาหารกันค่ะ ก็อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นริซอตโต้ฟักทอง แล้วก็มาพร้อมกับไก่ย่าง อีกจานหนึ่งก็จะเป็นพาสต้าฟักทองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม อันนี้เครื่องดื่มที่เราสั่งกันมาคนละขวด ค่ะ มาชิมริซอตโต้ฟักทองนะคะ อร่อยค่ะ ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า แต่ไก่อร่อยอยู่ ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็พวกเรากินเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเดินดูของกันต่อในร้าน
Bullenbacken sieht aus.
อันนี้ก็พวกซุปนะคะ ส่วนของหวานเราไม่ได้สั่งกันมานะคะ คืออิ่มมากไว้คราวหลังจะมากันใหม่ มาลองพวกขนมเค้ก นี่ค่ะ ที่นี่มีตู้ขายไข่อัตโนมัติด้วยนะคะ นี่ มีราคาติดไว้พร้อม 10 ฟอง 3 ยูโร มีหลายราคาเลยค่ะ นี่นะคะ ตู้อัตโนมัติ ซื้อไข่ นี่มีกระต่ายด้วยค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย กระต่ายน้อย
Ausruhen, würde ich sagen.
กระต่ายหลับอยู่เหรอคะนะ มีลาด้วยค่ะ นี่มองกล้องมองกล้องหน่อย เฮ้ย มีสัตว์หลายชนิดเลยค่ะที่นี่ นี่ ม้าน้อย เฮ้ย มีอยู่2ตัวนะคะ นี่ น้องม้า น้องลา น้องกระต่าย นี่ สายหาง <laughs> ใครสนใจ ก็มาเที่ยวกันได้ นี่เรามากันต่อมีคอกหมูด้วยค่ะ นี่หมู ตรงนี้กลิ่นแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันทำอะไรกันอยู่ <laughs> Was machen die?
Schmückt sich einer.
ยู
Ja, wahrscheinlich.
เออ นี่นะคะ โอ้ยนี่เราเดินกันมาที่ข้างหลังนะคะ ก็อยู่ติดกับคาเฟ่เลย นี่ สัตว์เยอะมากเลยค่ะ ตรงนู้นมีวัวกำลังเดินอยู่ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ แพะก็มี อุ้ย
Genau.
น้องแกะ อุ้ย บราวน์
Ja, habe ich auch noch nie gesehen, braun.
สีน้ำตาลเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ น้องแกะ กินหญ้าอยู่ ข้างหลังก็มีห่านหรือเป็ดอะไรไกลๆ นี่น้อง เป็ดห่านเต็มเลย โอ้ยบรรยากาศดีมาก อยู่ใกล้บ้านนะคะ ขับรถมาไม่ไกล ข้างหน้าก็มีไก่ค่ะ เต็มเลย นี่ น้องไก่เต็มเลยค่ะ โอ้ยเยอะมากไก่ ก็ใครอยู่แถวนี้แวะมาเที่ยวกันได้ พาลูกๆหลานๆมา อยู่ไม่ไกลจากสไตน์ฮูเดอร์แมร์นะคะ นี่ ก็ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็ว่าจะกลับกันแล้ว ไว้เดี๋ยวต้องมาใหม่อีกแน่นอนเลยที่นี่ Und hier kommen wir wieder, oder?
Ja klar, natürlich, ist super hier. <laughs>
<laughs> งั้นไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ
Welcome. Bye.
Tschüss.
Tschüss.